<laughs> เย็น
หนูชอบตัวนี้อ่ะ
ดูดิลูกนกอยู่ไหม จ๊ะเอ๋ ลูกนกอยู่ตรงนี้นี่เองนี่
ไม่ต้องกลัวมันอยู่ในกรง
อีกลัวหน้าอีน่ากลัว <laughs> เออยากนะนี่ยากนะนี่
วันนี้ก่อนแน่นนะ ก่อนแน่นนะ ก่อนแน่นนะ โมจิโมเน่แฟมิลี่
โมจิ โมเน่แฟมิลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โมจิโมเน่
โมจิโมเน่แฟมิลี่
วันนี้เราอยู่ที่แกะกับบัวร้านอาหารนะคะฟาร์มแอนด์คาเฟ่รับรองนะ
<laughs> อ๋อ
ตรงนี้ไม่ออกให้
เนี่ยให้เพื่อนๆดูป้าย นี่ อยู่ที่อำเภอหนองเสือนะคะ
นี่เดี๋ยวเรา
พร้อมไหมคะป๊าป๊า
พร้อมแล้วไปเลย
เอามาทำ กับพี่ไปเลยไปแม็กไหมอะ
ไปกันเลย ยังมีหมอนอยู่เลย
หน่อยหนีเลย
โอ้ยมีแกะด้วยโมเน่
ใช่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
มีใส่น้ำด้วยเอาความสะอาด
เออใส่น้ำกิน
เอาไม่กินน้ำเหรอ
ใช่ไม่ได้รีบเดินมาแล้วลูกมาดูแกะกับแม่
แม่คะกับฝนตกมันต้องอยู่ไหน
มีแกะกี่ตัวเนี่ยนับสิ
ตรงมันอยู่ในบ้าน
อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ให้อ่าน
ไปเร็วไปเร็ว
มีแกะปลามด้วย มีแกะปลาม
เอาเหรอมีแกะปลอมด้วย
ค่ะ
เอาอะไรเจ๊
แต่เอาเงินค่ะ เดี๋ยวสแกนเช็คอินแป๊บ
<laughs> นั่นน่ะหุ่นฟางเหรอ
เราจะดูแกะก่อนหรือจะสั่งอาหารไปก่อน
พินอคคิโอ
ดูแกะก่อน
แกะอาหารแกไม่ได้ถาม
เอาดูแกะก่อน
เพื่อให้หาแกะตอนนี้เลย
อยากให้อาหาร
ข้ามาคิดว่าหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
แม่ เช็คอินแป๊บนึง
นี่มาคิดว่าเปล่าเนี่ยค่ะป๊าป๊า
อ่า
นี่มาคิดมากเหรอ
หืม
นี่มาคิดมากเหรอคะป๊าป๊า
นั่งข้างในดีกว่าป๊าป๊าข้างนอก
ข้างนอกร้อนอยู่
ไม่เหรอป๊าไม่ตาม
หาที่นั่งก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยว
ไปให้อาหารก่อนไหม
ยังไง
ให้อาหารก่อนเลยให้อาหารก่อนเลย
ให้อาหารก่อนจะกลับ
ไม่แบบป๊าเพราะงั้น
มีอะไรนะโมเน่
หนูคิดว่าป๊าป๊าต้องให้อาหารก่อนนะ
โอ้
เสียกน้ำที่กระต้นไม้ให้ลูกต้นไม้จะได้ชุ่มชื้น
แล้ว
เด็กๆเอาอะไรให้แกะดีเอาแบบไหนดี เลือกเลยจะนมหรือจะเป็นหญ้า
หนูให้หนูกิน
เอานม
เป็นนมเหรอ
เลย
พี่เน่เอาอะไรเอาหญ้าหรือเอานม
เอานม
เอานมเหมือนกัน
เป็นนมทั้งคู่นะครับ
เมื่อหนูเคยกินน่ะ
ฮะนมหนูเคยกินเหรอ
เหรอ
ชัวร์เปล่า
ไม่ใช่
งั้นเอานมตัวเองนี่อันนี้ได้ไหมขวดนมตัวเองให้แกะกินได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้
เหรอ
<laughs> เอาร้องใหญ่เลยร้องใหญ่เลยกว่าใช่ไหม
มันต้องฉีกคูปองนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งใช้คูปอง2 ใบนะครับ ทั้งหมด4 ใบ
โหสี่ใบ
อ๋อทั้งหมด 4 ใบ
อ๋อ
แต่เด็กกินนมเหรอ
ใช่
สามสี่
เดี๋ยวให้อาหารกระต่ายคนละ1 ใบ
อ๋อ
โอเค
อันนี้ใช้คูปองได้ ขวดละ2 ใบ
ใช่ครับ
มันโดนกล้องหนูอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเปิดประตูเดี๋ยวเปิดประตู
มันโดนกล้องหนู
เดี๋ยวพี่เปิดให้ไหม กลัวมันจะเลาะนี่ออกมา
มันจะมันลุ้นอยู่นะ ก็ไป
นี่ก็ไม่ได้ตามหนูเลยไหมก็ตามแบบ
อ้าว
นี่ เอาเยอะกินใหญ่เลยกินใหญ่เลยกินใหญ่เลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวอื่นไม่ได้กินเลยลูกเอาตัวเล็กๆอ่ะ
เอาแบ่ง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 
ให้ตัวเล็กไหม กินเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดขวดแล้ว
หมดขวดแล้ว ย่านี่ป้อนได้ไหมคะ ป้อนได้นะอันนี้อ่ะป้อนย่าดีกว่า
โอ้ปัญญาปัญญาปัญญากัน อุ้ยหมดแล้วลูกหมดแล้วลูก โอ้หมดขวดเลยเอาตัวนี้ไม่ได้กินเลย
หนูชอบย่ามากกว่า
เอาให้ย่าลูก
เรียนมาได้มือหนู
อันนู้นยืนหนูยืนหนูยืน
เมื่อกี้มาเรียนมันมือหนูอ่ะ มาเรียนมือหนูเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ ย มันเลียมือได้ลูกเออ
เมื่อกี้ตอนแรกมันก็เรียกมือหนู
มันเลียมือหนูเหรอ
อ่ะ ป้อนให้ป้อนอ้าวกินยา
เอ๊ะคนนี้ โอ๊ยก็ชอบแรงขอยาหน่อย
<laughs>
ได้ค่ะอะไรลูก
มาแล้วมาแล้วแกะมาอีกแล้ว
แข็งแรง
อ้วนท้วนเลย
เออ เย็นเย็น
หนูชอบตัวนี้อ่ะ
แกะน้อย
เอาไหม เอา
แม่เจนหนูชอบตัวนี้
มีเข่าด้วยมีเข่าด้วย
มันเอาไปแล้ว
อาย่า
ป้อนทันไหมพี่เน่
<laughs>
กินไม่หยุดอ่ะกินไม่หยุด
กินไม่หยุดเลย
อีกตัวนึงสงสารนะต้องไม่อยู่ตรงนู้น
เออ
อะลูก
กินไม่หยุดเลยดูดิ
เฮ้ยกินไหม
ด้านแน่
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
อย่าแย่งกินเพื่อนสิ
ไม่หรอกเรามาเช้าแล้วก็เขายังไม่ได้กินอะไร
ใช่
อ๋อนี่อ่ะอ้าม
นี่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 ใครอยากกิน คนนี้เลย
ไม่แย่งไม่แย่งบอกแล้วไม่แย่งครับ
ผู้ที่ได้บอกว่าแย่ง
เอามาบอกไม่แย่ง
ไหนตัวไหนแย่ง
เอาไม่แย่ง
เคี้ยวเสร็จยังเคี้ยวเสร็จยังอ้าวยังไม่เสร็จยังเพิ่งกิน
อะไรนี้มั่งอ่ะ
เคี้ยวเสร็จยัง
เขาไม่เอาบ้างอะไรนะเขาไม่กินอันนี้ลูกก็กินหญ้านี้ตัวเดี๋ยวไม่กินให้
พี่ถามว่าเคี้ยวเสร็จยัง
เทียบเลยดิ
เคี้ยวเสร็จยังเคี้ยวเสร็จยัง
อ่ะนี่ก็กินอันนี้
เคี้ยวเสร็จยังต้องให้เขาเคี้ยวให้เสร็จด้วยเหรอโมจิ
ต้นนี้
มันติดคอ
ใช่ใช่กลัวเดี๋ยว
อ๋อกลัวมันติดคอ
ไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรหรอก
รักรัก บขนแกะ
อยากจับขนแกะเอาจับเลยนุ่มไหมนุ่มไหม
จับเลยจับเลยจับได้จับ
นุ่มมาก
นุ่มมาก
นุ่มมากจับ
ข้างหน้าป๋า
ป๊าอยู่ข้างนอกเหรอ
อยู่ปออยู่ข้างนอกอ่ะ
ป๊าไม่กินอาหาร
เขาไม่สนใจป๊าป๊าหรอกเขาสนใจหญ้าที่พวกหนูให้มากกว่า
เจ้าไหนอ่ะ
ไหนคุณแม่จับมาสิโหนุ่มจริงๆด้วย
อันนั่นแหละ ไหนโอ้ย
นุ่ม นุ่มมากเลย
เฮ้ยขนแกะ มีกี่ตัวเนี่ยนับเลย1 2 3 4 5 6 7โอ้โห7ตัวมารุมเป็นแถวเลย
นูนอะไรป้อนแกะ
อืม
ไม่
เรามาป้อนแกะ
เราปาก
แบะ
ตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้ป้อนที่กินไหม กินปล่อยมือเลยลูกปล่อยมือเลย
อืม
อู้ เขาก็กินกันเก่งเนาะ
เก่งเก่ง
มันทำให้กินหญ้าอะไรหรอ
นี่อ่ะ
หญ้าลงเต็มพื้นเลย <laughs> เอาเก็บมาเลย
หยิบไปพี่จิเก็บที่พื้นเลยลูก เก็บที่พื้นหน่อย
ไหนดีอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ถูกอ่ะ
ถ่ายรูปสิ เอา
ไม่ถูก เปิดค้างอยู่
ทีนี้ถ่ายรูปไหม
เอาเหรอ
เปิดกล้องถ่ายรูปไหม
ต้องเปิดไม่อยากให้ตัวนี้
อยากให้ตัวนี้
อืม กรีดทำไมล่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โมเน่ตื่นเต้นก็กรีดกลัวก็กรีด
เอาไปหนึ่งครึ่ง
ไปเลย เดี๋ยว
หักไปหนึ่งครึ่งเลย
อ้าม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่กินไม่ตื่นนะ
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
เปล่าค่ะ
นี่ไง
ยังเยอะอยู่ตรงพื้นเลย
หืม อันนี้ตรงพื้นมีอีกอ่ะ
แม่ขอหน่อย
ตรงพื้นมันร่วง
<laughs>
แม่ขอหน่อย
ได้เดี๋ยวแม่
ได้ได้ได้
อาบ้าปะ
หยิบให้
โอ้ยโอ้ย
อ่ะพี่นี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าเอาหมดสิ
โอ้ยโอ้ยเอาเร็ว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 เอาล่วงหมดแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน
เชอริ่ง
นี่
sharing sharing เหรอ
เฮ้ยหมดแล้วอู้หูหมดยังลูก
ให้ตัวนี้
ให้ตัวไหนต้องเลือกด้วยเหรอ
อ่ะตัวไหนดีอ่ะ
ไม่ให้ตัวสีขาวตัวนู้น
ไปให้มันเร็ว
มาเลยให้ตัวไหนเลือกมา
ให้ตัวสีดำมากินน่ะนี่ตัวสีดำก็ได้
<laughs> ก็ต้องมีบ้างเลยโอ้
ให้เกิดลงมาช้าเลยเรา
นี่ป๊าป๊าแม่จับ
อือหือ
พูดตับไปแล้วครึ่งนุ่มมาก
นุ่มมากนุ่มไหมพี่จิ
เหรอนุ่มมาก
ป๊าป๊าลองจับดิ
จับเหรอเขาจับเลยเหรอ
จับได้
จับได
โอเค้
ก็ชักใช่ไหม
อืม
หุ่นนอนเดี๋ยวอากาศจะร้อนเวลาเราร้อนก็เข้าห้องนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เอ๊ะ นอนเหรอ
หมดแล้ว
ง่วงละ <laughs>
หมดแล้ว
อ๋ออยู่นั่นแหละ
อืม
กว่าจะเริ่มคุ้นชินก็หมดพอดีอาหาร
อย่างเงี้ยมันเจ๋งไหม
เก่งนะเก่งมากเลยค่ะ
เจอชิงช้าไม่ได้เลยเอา
เอาเลย
โมเน่เร็ว
แม่หนูชอบเล่นชิงช้าแบบเนี้ย
เอาเลยค่ะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
หนูชอบชิงช้าแบบใหญ่ๆหนูชอบชิงช้าแบบ
เล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะนี่เล่นมาโยกดีกว่า
มันของเด็กนะ
อันนี้ของเด็กนะคุณแม่เล่นได้ไงคะ
แม่ก็เป็นเด็กนะ
คุณแม่ขนแกะติดเต็มเลย
แต่แกะขนก็นุ่มขนก็หนามาก
อืม
สวย ดีไหมคะ
เมื่อกี้ย่าหล่นใส่กระโปรงอยู่เลย
เหรอ
เหรอ
ตอนที่มันมารวมกัน
ตอนที่มันมารุมกัน อืม
อันนี้ก็สนุกนะที่แม่เล่นเนี่ยใครจะเล่นกับแม่บ้าง
หนูขอเล่นชิงช้าก่อนหนูชอบเล่นชิงช้า
โอเค โอเค
โหนี่สไลเดอร์เล่นไหมเนี่ยสไลเดอร์เนี่ย
แต่ชิงช้าที่บ้านหนูไม่ชอบ ปีนะหนูไม่กล้าปีนมันร้อนมันร้อนหนูไม่อยากปีนอ่ะ
<laughs> หนูกลัวความร้อนเลยขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
ข้าต้องปีนมันได้เป็นคนที่ชอบเย็น
ปีนมาเลยลูก ปุ๊บโชว์ความสามารถ หนึ่งสอง
มันเหมือนมีมดแดงนะ
โอ้ย มีเหรอมีมดแดงเหรอ
มาเร็วมาเร็วแม่รอตรงนี้
ไหนลองนี่ลองนี่ลอง
กลัวแล้วอะ
มาเร็ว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 
มันเหมือนมีมดแดงอะ
ไม่ใช่มด
ไม่มี เฮ้ย
ไปเลย
กินไม่ออก
กลัว
ป้าค่อยๆหาเลยป้าแป๋ว
จบเลย
แม่ตรงนี้ก็หนูหน่อย
ได้ได้ได้
มีเยอะ
เอาเลย
มันเล่นสนุก
สนุกเหรอลองกระดกโดนหน้านะลูกหูมันอะหูกระต่าย <laughs>
มีสะพานด้วยนะ
โอ้มีสะพานด้วย
ไม่ต้องกลัวลูกต้อง
จะคอยไว้
ใช
เอ่อปีนขึ้นไปเลยอุ๊บ
อึ๊บคนเก่งเยี่ยม
อุ๊บ สบาย
แล้วมันทำอะไรแม่
โอ้ย
โอ
สะพาน้ข้ามแม่น้ำ
ข้ามลำคลองแม่น้ำ
กลัว
เดินไปกับแม่เดินไปกับแม่
ไม่ต้องอุ้มนี่หนึ่งกับหนึ่งดูพี่จีก็เดินเห็นไหม
โอ้โห กลัวนะโมเน่กลัวขนาดนี้กลัวหรืออ้อนเนี่ย
มันลื่นลื่น
อย่ากระโดดทุกคน
มันเป็น
<laughs>
ไม้ลูก ยังไงดีไหม
แม่อย่าแกล้งหนูสิ
แม่ไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้ง
มันเป็นอย่างนี้จริงๆพี่จี
อันขึ้นได้นะ
แต่ปลาลื่น ไม่ขึ้นไม่ได้
ทำไม
เท้าไม่มีดอก
โอ้โหรองเท้าไม่มีดอก
จริงๆ
ไปตรงนี้
แล้วปีนได้เหรอ
ปีนได้
แล้วปีนดิลองปีนลองปีน โอ้โหพยายามน่าดูเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
แม่ดูดิ
โอเค
เป็นไงบ้าง
ก่อนนะติดตามกัน ได้
อืม
กินเก่งมาก
ไป กันไปหาโมเน่กัน
นี่กับแม่นะ
ไปหาโมเน่กัน
อ๋อมีเรือพายด้วย
ไหนอ่ะ
นู่นไงนั่งเรือ ปั่น
อยากนั่ง
โอเคมาเร็วมาเร็ว
ยังไม่นั่งต้องไปถามเขาก่อนว่านั่งได้ไหมต้องไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนลูก
มานี่ก่อนลูก ใช่ใช่ จะได้มีสวมเสื้อชูชีพ
ใช่เพราะไม่รู้ว่านั่งได้หรือเปล่านะคะ
หนูอยากนั่งเรือ
ต้องถามเขาก่อนนะลูก
อ้าว
แม่เมื่อก่อนมาแบบพี่ยังเล็กอยู่เลย
เหรอพี่ยังเล็กอยู่เลยตอนเนี้ย
ใช่ ว่างแล้ว
กว้างแล้ว
ดีไหมรู้สึกดีไหม
แม่ตรงนั้นนะ
สูงไหมสูงไหม สูงไหม
ไม่เห็นมีปลาเลย
เอ้า ปลาไม่ออกมาหรอกเออ
ปลาอยู่ในน้ำมันร้อน
สูงไหมสูงไหมดูดิ
ก็มีปลาเยอะมันปลามันร้อนเหรอ
ปลามันร้อนสูงไหม
ปลาให้เพื่อนๆดูบริเวณ นี่ดีกว่าว่ามันบรรยากาศเป็น
อยากลงแล้ว
นี่คือบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ
ไม่อยากรู้ว่าหนูชอบ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นนู่นรถเลื่อนลงมา
รถเลื่อน วิลังนกแสนสวย
นั่งได้ไหมอ่ะ
ได้นั่งได้ลูกนั่งได้รังนก
แม่
อ่า
โอเค
ไหนดินกจิ๊บจิ๊บเปล่าเป็นนก จิ๊บจิ๊บ นกจิ๊บจิ๊บใช่ไหม โมนี่ โมนี่
แม่ขึ้นมาแล้ว
โมนี่ลองนั่งยองๆสิเออเราเป็นลูกนก ดูดิลูกนกอยู่ไหม จ๊ะเอ
ลูกนกอยู่กับแม่นกแล้ว
ลูกนกอยู่ตรงนี้นี่เอง อากาศร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนค่ะ
ตักไปแลกขึ้นชาแล้ว
โอเคลงมาลงมาลงมา
พาไปเดี๋ยวแม่อุ้มลง
นี่
ไม่ต้องกลัวมันไม่โกง
อีกัวน่าอีน่ากลัว <laughs> ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่โมนี่เห็นไหม
ยาวมาก
หางยาว โอ
มาทำไมอ่ะ
้ ว่าไง ว่าไง
เดี๋ยวก็เข้าไปข้างในแล้วไม่ต้องถอด เดี๋ยวไปถอดข้างใน
โอ้อีกัวน่า ปาเข้าไปนั่งกินเลย
พอแล้ว
สงสัยหนูชิดแก้วเกิน
ใส่ป๊าป๊าด้วย
เทน้ำเหรอ
ใส่ป๊าป๊าด้วย
อุ้ย
รู้จัก
<laughs>
ใช่ไหม
พอแล้วลูก
พอแล้วลูกใส่ป๊าป๊าเต็มแก้วเลยป๊าป๊ากินเยอะ
นี่ คุกก่อนนี่
อี
น่ากินมากเลย
เดี๋ยวนะ เป็น
ว้าวเฟรนช์ฟรายมาแล้ว
ไฟเป็นไฟ
เจอเดือด
ทำไมนะ
ร้อยเลย
มันร้อนเหรอ
มันร้อนต้องปอกก่อนนะคะ
ร้อนจริงด้วย
แม่กับป๊าต้องกินพวกยำๆแซ่บๆ
ร้อนจริงด้วย ร้อนจริงด้วย ยังไง
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยปอกก่อนนะคะลูก
อ๋อ
ว่ากันเชียวแบบแม่
อร่อยไหมคะ
ว่ากันเชียวไหนแม่
อร่อยไหมคะ โอ้อร่อยขนาดนี้เลย
คุณแม่กินโชว์หน่อยคุณแม่กินโชว์หน่อยคุณแม่ชิมก่อนนะว่ามันเด็ดไหม
มาดิ
เด็ดไหมดูสิ
กุ้งแห้ง
มา
ดีดี
ยัมมี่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 
ทุกคนค่ะดูสิมีไฟหนึ่งชิ้นเอง แต่ของหนูเยอะ
อ่ะ นี่ทำอาหารนะครับ อันนี้ยำสามกรอบนะครับ เด็กๆกินเส้นฝ่าย
พูดแล้ว
ชนบัวแล้วชนบัว
วันนี้ชอบไหมลูก
เราลุยบัวลุยบัวเลย
วันนี้ชอบไหม
ค่ะ
ชอบ
ปั่นยากมาก
ครั้งแรกเลยขี่ไฟเนี่ย
อันนี้ปั่นยากมากเลยแม่
เอาละเอาละนะ
ไม่ต้องอันนี้ไม่อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ
แต่ก็มีหลังคาไม่ร้อนดีนะ
ใช่
ร่มรื่นดีนะ
เห็นไหม
ป๊าป๊านี่ไม่
เฮ้ย
ถอยหลังค่ะร้อยถอยหลัง
ทำอะไรอ่ะไม่เนี่ย
ถ่ายได้
แม่ป๊าป๊านี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
นี่มืออาชีพปั่นมาเองครับผม
ป๊าป๊านี่ ไม่
ลูก
บัว
ทำอะไรอ่ะ
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือมาเองครับผม
ป๊าป๊า ป๊านี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
จับไปเลย
ไม่พายลูกเขาติดอะไรก็เราก็พายอ่ะปั่นถอยหลังเอา
ทำไมไม่โดน ปั่นถอยหลัง
ไปใช้ได้เลย
เดี๋ยวก่อนป๊าถอยหลังก่อนตั้งหลักก่อน
อะไรเนี่ย
ไปทางนู้นไหมไปทางนู้นไหมแปลกหน่อยไป
ไปทางนี้กว่า
ไปไป
ถ้า เลย
เห็นขับรถเลยเนี่ย
เหมือนไหมเหมือนไหม
มันล้มเหมือนมันจะคว่ำอ่ะแต่มันไม่คว่ำ
เด็กๆเด็กๆเป็นไงบ้างครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตอนนี้หนูเข้าป่าเลยอ่ะตรงนี้
แต่ตื่นเต้น
เต้นเหรอ
อ่ะ
บรรยากาศดีไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ป่าเลยตรง
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
ฮะ
อ้าว มันไปเลย
เลยเหรอ นี่อะไร
ดีจังเลย
เปล่า
แม่เราต้องตึกน้ำนะ
ที่ตื่นเต้นเฉยๆ
จ้า แม่ของมือแล้วลูก
ดิบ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 
ดิบป๊าป๊าดิบ
ดิบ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 
โอ้โห
เอาโห
ติดไอ้นี่ ติดบัว <coughs> เอากี่รอบดี
เอากี่รอบเอากี่รอบ
กี่รอบก็ได้
ที่เราไปเล่นอ่ะตรงนู้นที่เราไปเล่นเมื่อกี้
สักสองสาม อ๋อได้ค่ะไหน
อ๋อ
ไปตรงนู้นได้เหรอ
บอกไปล่องไปในร่องรอบนึงก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมา
ฮะ
เอาถอยหลังหน่อยคุณถอยหลังหน่อย
<laughs>
โอ้ กินเสร็จแล้วมาย่อยนะเนี่ย
ได้กินเสร็จแล้วก็ต้องมาย่อยกันครับผม
หนูคิด
ไปล่องแล้วมันก็ขับลำบากดิพี่
ถอยหลังมา
อะไรนี่คือป่า
อ๋อไป
โอ้โห มันไกลไปไหมเจ
ไม่เป็นไร แม่นั่งเฉยๆ
เหนื่อยนะ
อันนี้คือข้าป่านะ
มันไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อยหรอก
ฮะ
มันสนุกจะตาย
เดี๋ยวบอก
ซูโม่
เหมือนป่าเลยอ่ะ
เหมือนป่าเลย
อันนี้ป่าเขาปะเนี่ย
ด้วยนะคะ
ตัวนี้ลุงทำได้ไหมอ่ะ
น่าจะเป็นนกกระยางนะคะ ตัวเล็กๆหาปลา
เมื่อกี้มัน
อุทยานที่ไหน
นกอะไรล่ะคะป๊า
ไม่รู้
อ้าวป๊าก็ไม่รู้ นกกระยางนั่นแหละ เรากำลังจะถึงทางโค้งเพื่อเทียบท่าจอดแล้วนะ
โคตรเหนื่อย
โคตรเหนื่อย
ฮะ
ถามจริงๆใครเหนื่อย ใครเหนื่อยป๊าเหนื่อยหรือเปล่า
หนูด้วยดูเหงื่อไหนโมโมเน่
เหรอ เหมือนมีการเป็นการย่อยไปในตัวเพราะว่าเรากินอิ่มแล้วก็เราก็มาปั่นเรือกัน
ดูเหนื่อยเลย
ป๊าเปียกเลยอะ <laughs> เอาแล้วถึงทางโค้งแล้ว เดี๋ยวคุณลุงมาแล้วค่ะ คุณลุงตัดหญ้ารอเลยค่ะเจ้าหน้าที่
ลุงครับเลิกแล้วครับ
ไปเทียบท่ากันดีกว่า
ยังเหนื่อยอ่ะ
จอดไป ไหลเข้าไป หอบจับเลยจ้าลมแดดเลยจ้า
<laughs>
เป็นไงจ้า อึ๊บดีๆนะคะ ดีๆนะคะ ถึงบ้านกระต่ายแสนน้อยแล้วตัวน้อยของเรามาแล้ว ไม่ต้องกลัวลูก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นู่นนู่นกิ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 น
อุ้ย
ต้องให้คูปองคุณลุงก่อนนะ
แม่หนูชอบตัวเนี้ยหนูชอบตัวเนี้ยที่มันโดนลุมค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใช่ครับ
สองอันค่ะ
ไอ้
น่ารักจังเลย
พี่เน่มานี่สิลูกไม่ร้อน
อย่าอุ้มนะอย่าอุ้มนะเขาห้ามนะ
เขาบอก เดี๋ยวกระต่ายมันไม่เดี๋ยวจะนี่นะลูก
ข้าเห็นอะไรอ่ะ
อยากอุ้มแต่ไม่กล้า
เขาบอกว่า
จับ
ห้ามอุ้มกระต่า
จะจับได้เหรอ
ย
จับได้ลูกแต่ห้ามอุ้มนะ
จับลูกหัวได้เดี๋ยวเราไม่อุ้มนะคะ กระต่ายน่ารัก
จับตัวได้ไหมอะ
พี่เน่นั่งตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมา
ขอจับหน่อยนะกระต่าย
ก็จับหน่อยนะกระต่าย
สองตัวนี้ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
น่ารักจังเลย
ขอหน่อย
<laughs>
ป้อนเลยลูก
พอเลยวางไว้ในมือเลยอันนี้
พี่มายืนรถตรงนี้ลูก
มาที่ร่มๆเลย
ร่มๆจะได้ไม่ร้อนค่ะ
ให้น้องกระต่ายตัวเล็กด้วย
มาในใส่มือแม่แม่ให้เดี๋ยวแม่ให้เอง
ใส่ ใส่มือลูกใส่มือเลยแล้วให้มันกินที่มือ
นี่ดูคุณแม่ทำ
นี่จีทำแบบแม่นี่
เห็นไหมคะ
ใส่มือใส่มือเทใส่มือ
ใส่มือสิลูกมาแม่ทำให้มาดูแบมือ อ่ะ
เอออย่างนั้นแหละลูก
นี่ให้แม่นี่แม่ทำให้มาใส่มือแม่
โอเคกัน
เทค่ะ อ่ะ มาเร็วก็จะกินกับแม่มั่งของแม่มั่ง
โอ้โหกินใหญ่เลย
ใครกินใครอยากกินอุ้ยนี่ไงน้องตัวเล็ก
โอ้ อีกพี่เน่ไม่ต้องโยนลูกของไม่มีกระต่าย
แต่ไม่มี
ไข่ตรงนี้หมดแล้วลูกมันต้องโยน
<laughs>
โอ้
โอ้โห กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย เอ้าทำไมโยนให้กระต่ายล่ะคะ
น้ำมันไม่กลัวกระต่ายแต่หนูไม่กลัวหนูชอบกระต่ายอยู่แล้ว
เอาโยนอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
เดี๋ยวมานี่แม่ให้มา
ไม่ยังไงเอง
อ๋อให้เองให้เอง
ได้ค่ะได้เอาโอเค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 
เทเลยว่างั้น
เทเลย
อุ้ยเดี๋ยวเทใส่กระต่ายสิ
เทที่พื้นสิลูก
เอาเอา
ค่อยๆเทน้อยๆเทน้อยๆ
เทจิเตี้ย
พอแล้ว
มันไม่กินตรงขนเพื่อนเลย
<laughs>
หนูชอบตัวสีขาวตัวเล็กตัวเนี้ย
มันดมเยอะเลยอ่ะ
เอาล่ะ
อืม
โอ้โห อย่าโยนนะค่อยๆวางที่พื้นนะคะน้องเน่ นี่อย่าโยนนะลูก
ใช่แต่มันดึงมันสกปรกอ่ะ
โมจิ โยนที่พื้นเลย
อันนี้บ้านตัวใหญ่เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนั้นบ้านตัวเล็ก
ตัวเล็กเดี๋ยวไปดูตัวเล็กด้วยดีกว่าให้เสร็จก่อนอีกทีเขากลัวจะหมดเขาค่อยๆให้ทีละเม็ด เขากลัวอาหารจะหมดก็ค่อยๆให้ส่วนนี่โปรยไปในนี้เลยค่ะเป็นอาหารไก่เลยค่ะ
ส่วนเน่อะ <laughs>
โอ้ <laughs>
ให้อาหารไก่
นี่วางกับพื้นนะลูกเขาจะได้
กินได้
ค่ะ
อืม
ง่าย กินดูเยอะเลยอ่ะ
ตัวใหญ่อะอดใจไม่ไหวอะ
อดใจไม่ไหว
เขารู้แล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกล่องไปทิ้งลูก
หมดแล้ว
ของโมจิไม่หมดว่าโมจิค่อย
นี่ก็
เอากล่องมาให้คุณลุงไปเดี๋ยว
ทีละ
กล่องหมดแล้วให้กล่องของลุงแล้ว
คุณลุงใส่ แล้วคุณลุงก็ใส่อาหาร
แม่เรามีกรอบน้ำไหมอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราล้างมือค่ะ
เดี๋ยวเราไปล้างมือ ล้างมือตรงนู้น
มันมีที่ล้างตรงหน้ากรงแกะมีที่ล้าง
ไปดูดิมีลูกกระต่ายเปล่าดูสิ เดินไปดูลูก
นี่น่ารักมากเลยนอน เป็นนี่เลยอ่ะ
โอ้ ลูกกระต่าย
1 2 3 4 5 5ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอนหลับ
น่ารักมากเลย
ลูกกระต่ายนอนหลับไปดู หลับปุ๋ยเลย
ป๊าป๊าเราเลี้ยงกระต่ายบ้างไหมที่บ้าน
นอนหลับ
หนูไม่ได้ให้หรอกหนูโปรยหนูอะ ดูพี่จีเขาก่อน
เออยากนะพี่ยากนะนี่
นี่กลัวไหม กินแน่นเลย
โอเค ลงลูก
เป็นไงเนี่ยเสียวเปล่า วันนี้เสียวไหม เสียวนิดนึงอ๋อเสียวนิดนึงเอาอีกเปล่า
เอาอีกเหรอ
เอาอีกไม่กลัว
อ้ามา
ไม่กลัวเลย ป๊าป๊าต้องอย่างน้อยต้อง10 รอบไปละถึงจะเก่ง นี่ของเล่นนะ ของเล่นนะ แน่นนะ
โอ้ยถูกไหมหมดเนี่ย
เสียวไหม วันนี้เสียวไหม
เดี๋ยวเราไป
เสียวไม่เอาอะไร
พัก ขอพักก่อนนะครับ
แม่ที่ไม่อร่อย
ไม่กินไม่กินไม่อร่อยอีกเรื่องเยอะนะเราเนี่ย กินนี้เดียวคนเดียว
ไม่กิน
เขาไม่กิน อันนี้ไม่เอาอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่กินกับแม่
โอ้ย
เอาช้อนที่
ช้อนอยู่ข้างใน
อ๋อ
อ๋อช้อนอยู่ข้างใน อุ้ยใครอุ้ยใครออกเสียง
แก
แกะ
จ่ายเงินเลยไหมคะ
ไม่เป็นโอริโอเฉยๆอร่อย
ปิดท้ายด้วยไอติมนะคะ
อ๋อ
ขอกิโลกิโลโอนี่จังนะเอากินสิ
ร้อนๆชิมอ๋อชิมชิมชิม เป็นไงคะ
ตักยาก
<laughs>
นี่ก้อย
จิ
ฝาหนูกัน
สนุกไหมพี่
ถูกไหม
สนุกไหมร้อนไหม อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนแล้ว
ดู
ร้อนแต่สนุกอ่ะ
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน
ร้อนแต่สนุก
มันกระเด็นอ่ะ
อ้าวสนุกทำไงลูกมาที่
ถึงแล้วไงปิดคลิปแล้ว
ลาเพื่อนกันก่อนเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบาย